ปรบมือและรอยยิ้มให้การต้อนรับ นพรัตน์ไม้หอมครับ
โชคชะตาฟ้าลิขิต ชีวิต เติบโต มาเกิดเป็นชายถ้าไรวิชา จะเกิดมา กันทำไม
ดาวตลกลูกกอล์ฟชวนชม และ น้องต้นกล้าหากระจายครับ
นี่คนเขานั่งกันเป็นข้าวโดนเพลี้ยเลยเหรอ เหมือนเขาไม่ถูกกันยังไงก็ไม่รู้
รับบท ทวีศักดิ์ มีน้องรักพิชิตชัย สี่ห้องของหัวใจ มิมีใคร มาจับเมื่อจอง
เดี๋ยวขากลับออกพร้อมๆกันนะแม่จ๋า กลัวโจรจะปล้นซะเหลือเกิน แล้ววัดนี้เล่นให้ดีนะ ถ้าเล่นดีเดี๋ยวดีเลยเล่นไม่ดีเช้านินทากันชิบหายเลย
สันทัด ทุกท่าที เพลงกระบี่เพลงกระบองเก่งกว่าใคร ไวแข็วคล่อง กึกก้องชื่อเกรียงไกล
พรุ่งนี้มึงบอกให้ร้านค้าเขาย้ายมาข้างในเถอะ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับรับรางวัลด้วยครับพี่น้อง
อย่าเจ็บ และอย่าจน ให้ทุกคน จงมั่งมีใครให้รางวัลให้ท่านนั้นโชคดี ส่วนท่านไม่มี ก็ไม่เป็นไร
ขอบพระคุณครับ ก้า
เขาหรือว่าคนดูเยอะจัง ผมก็ดัง ไม่แพ้ใคร
เป็นไง
มองขวา มองซ้าย เอ๊ะทำไม ไม่ค่อยจะมี
เขายังไม่ค่อยรู้จักพวกเรา เขาบอกที่เนี่ยเดี๋ยว4 ทุ่มเดี๋ยวดูเหอะ
คนเยอะใช่ไหม
น้อยกว่านี้อีก
ลิเกคืนนี้ดีครบรถถึงกำหนด หมดเวลา
ยัง เดี๋ยว โอ้โหจะรีบหมดไปไหนยังไม่ได้ร้องเลย แล้วดูที่แฟนคลับกูนั่งทำหน้าเหมือนคณะมึงจะไปไม่รอดไงไม่รู้ เล่นบรรยากาศแบบนี้สบายๆจริงนะ
ทำไม
บางที่มาโอ้โหคนแน่นวุ่นวาย
คณะอื่นเป็นไง
โอ้โหถ้าเป็นอดิเทพสอนรามเต็มแล้วกุ้งได้เต็มแล้ว คณะนพรัตน์จะดูจะเหยียดขาดูยังได้เลย ห้องน้ำไปเข้ามาอย่างหลัง
เป็นไง
ไปเข้าให้ดีนะไปเปิดห้องที่สามมีครบเลยทีนี้
อะไรมั่ง
น้ำขันขี้ครบเลย เล่นให้ลือกันทั้งชัยนาท นี่ให้ดูให้เบื่อ <laughs> ปีหน้าขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เขามาแล้ว
3 คืนเต็มๆกุ้ง
นพรัตน์ไม้หอม
เราติดทางกระโพดเมืองการมึงไม่พูดที่อะไรมั่งเลย ออกมานั่งเป็นท่านเจ้าขุนอยู่เลย
สไตล์กู ทวีศักดิ์นามของข้าพเจ้า เป็นสายเลือดของพญาศรีไสยนรงค์
ผอ.ก๊อฟ
ฮะ มึงใช่ไหมเนี่ยที่ปล้นร้านทองเนี่ยลพบุรีเนี่ย
จริงๆแล้วคนจับได้นะหลายคดีนะดีใจครึ่งประเทศนะไอ้ที่ยิงเด็กตายอ่ะ
เออ เออ
ไอ้ผอ.ก๊อฟนะคนจับได้ครึ่งประเทศที่ดีใจอยากให้คนดีใจทั้งประเทศไหม
ทำยังไง
ปล่อยไอ้ผอ.ไปยิงนายกเด็ก
มึงพูดอะไรให้พ้นคุกก่อนนายกไหนเนี่ย
ประยุทธ์
มึงเคลียร์ประยุทธ์ไหนนามสกุลอะไร
จันโอเค ไม่ต้องกลัวหรอกพ่อในวันตายพ่อผม ธงชาตินี่คุมล่างทั้งล่างเลย
ตายเพื่อแผ่นดินตายเพื่อประเทศชาติ
เสาธงล้มทับ เมา ถือว่าทะลุเป้าแล้วหัวหน้ายิ้มได้กูก็สบายใจ เมื่อกี้จะเตะให้ได้พัดลม <laughs> เห็นคนน้อยมึงก็บ่นคนเยอะมึงก็ว่า เป็นไงเอาเข้าเรื่องมองเฮียอะไรล่ะ
วันนี้เราต้องออกจากสำนักดาบ แต่ในวังหลวงเขามีการประลองฝีมือชิงตำแหน่งพระศรีสงคราม
เพิ่งมาอีกสอง
ซึ่งน้องชายเราทั้งสองไปแล้ว
ใช่
แฟนคลับเรา
เพิ่งมาอีกสองคน ไปเยี่ยวมาแน่เลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ที่ไผ่รูจมูกอักเสบยัดจมูกครับ
โอ้โห นี่มึงพูดงี้มึงพูดว่ากูแลกเกิดดีกว่านะ
ไม่รู้ไปเยี่ยวด้วยกันมานกฮูกร้องเลยของกูฮู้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 นพรัตน์ชอบเห็นวัยรุ่นชอบ
หรอ
ร้องไง
ยืนเยี่ยวไปเลยนกฮูกบินไปนกกระจิบบินมาแล้วจิ๊บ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 
เมื่อกี้ฉันนึกว่าฉันเห็นไส้กรอกนะ
ไส้อั่ว
ว้าย
เต็มที่
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่จ๋า
เดี๋ยว
ลงมาคุยกับฉันหน่อยสิ
ในวัดในวาส่งเสียงเอะอะโวยวายมีอะไร
พอดีว่าจิ๋มคิดถึงพี่อะจิ๋มคันไปหมดแล้วเวลาเห็นพี่
เดี๋
อะ
อีจิ๋มกูเกาใช่ไหม
ยว เอาอย่างนี้นะน้องจิ๋ม
จ๋า
น้องไม่ต้องพูดชื่อตัวเอง
ใช่
ทำไมอ่ะ
พูดแทนว่าหนู
มันไม่ได้หรอกพ่อแม่ฉันตั้งมาฉันชื่อจิ๋มก็ต้องเรียกว่าจิ๋มสิพี่
ภาษาบ้านๆเลยฉันก็ได้
ไม่ได้มาเรียกแทนตัวเองว่าจิ๋มก็น่ารักอยู่แล้วเหมือนกูนะ
เอาสิ
ไม่ใช่
พ่อกูยังตั้งให้คู่กับอีจิ๋มเลย
ชื่ออะไร
ควย ควยของจิ๋ม
พี่ใหญ่
คนแถวนี้ก็ชอบอย่าง
จ๋า
ฉันถึงพี่ใหญ่มากเลยพี่ใหญ่จะไปไหนเหรอจ๊ะ
นี้แหละ
พี่จะออกจากสำนักดาบแล้วก็จะไปประลองฝีมือชิงตำแหน่งพระศรีสงคราม
จริงเหรอ พอดีว่าเนี่ยฉันอยากจะถามพี่ใหญ่ว่าฉันเนี่ยสวยหรือยังจ๊ะ
เธอเหรอ
เหมือนอีแววมกจกขึ้นทุกวันแล้วมึง
จะเอาพูดจริงหรือพูดเล่นล่ะ
เอาในเรื่องก็ได้อย่าพูดจริงเลยเดี๋ยวฉันเสียใจ
เอาในเรื่องใช่ไหม ในเรื่องเนี่ยเองไม่สวยเลยนะ
แล้วถ้าเรื่องจริงอะ
ก็ไม่สวยเหมือนกัน
ฉันน่ะสวยที่สุดแล้ว แอมปริญญายังสู้ฉันไม่ได้เลย
เป็นเด็กเป็นเล็กหยุดสูบบุหรี่ได้แล้วปากดำหมดแล้วเนี่ย
มันเป็นเทรนเขานี่คู่แข่งกับแอมปริญญา
ลิปใหม่ อะไรหรอ
ชื่ออะไร
อวบหมาปริญญาโท
มีอะไรว่ามา
พอดีว่าฉันน่ะคิดถึงพี่ใหญ่ฉันอยากได้
อย่าเอาไปทำอะไรเลย
ทำไมอ่ะ
เละ
เล็กเหรอ เชฟอะ คนชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
เฮ้
ชอบยิงตรงไหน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 ลองนึกใจออกในเถิดนะ
เชฟชอบไป
เชฟอะ เอว26 อก35หน้าผากน้องคุณเล่ บวกลบหารของคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะเชฟบ้าน่ารักไหมพี่เชฟเดินโอ้โหเซ็กซี่ โอ้ โอ้ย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  อ๋อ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  อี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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย ไม่มีเนื้อเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่บุ๊ค
มึงร้องเพลงวัยรุ่นเลยเต้
เพลงอะไร
กาโวเฮียฮีดัมปืด นี่เป็นไงสมควรแล้วมาไลฟ์สดวันนี้
พี่ใหญ่ จะยอมหรือไม่ยอม
ไม่ยอมไง
ไม่ยอมใช่ไหม
ใช่
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีมันก็ลองดูสิแล้วมันจะเป็นยังไง
มโนอายมโนลามโนอายมโนลาพระสุทนจับนา
โนรายืน
นี่ร้องต้องให้เข้ากันอย่างนี้
อีเหี้ยเขาต่อเสียงกระเปิงแน่ มโนอาย มโนแลนมโนเอ้ยมโนแลนพระสุทนจับแขน ยังเหมือนเดิม
กูขึ้นสูงไม่ได้ชุดกูจะปิด
มโนเอ้ยมโนลีมโนเอ้ยมโนลีพระสุทนจับลี
โนลีดีใจ
อีเหี้ย
ที่ถีบทำไมอ่ะ
ไปปั้มเขาเลย
ไม่ยอมใช่ไหมพี่ใหญ่
ใครสามคนใครอยากได้
เดี๋ยวแบ่งกันเลย ขอก่อน ขอใช่ไหม เออกูขอก่อนเลย เอาสวยๆเพื่อน ไอ้ก้าไปเลย เฮ้ย อนาคตมึงอัมพาตแน่
ขออีกรอบ
เต็มที่ เฮ้ย รอบนี้ผมเอง ไม่ทัน
ก๊อฟ
ระนาดรั่ว ไปครับ เดี๋ยวโอ้ยล็อกทำไมนะ โอ้ยลงไปโดนกระเจียวพอดีเลย มีล็อกหัวไว้ด้วยปีนี้คิดอะไรกูปะเนี่ย